ป๊าด กับข้าวข้อยมื้อนี้ โอ้โห น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ พริกกะปิค่ะ พริกกะปิค่ะ ไข่ตุ๋น <laughs> เด็ดสุด ข้าวเหนียวค่ะ เข้ากัน เข้ากันเนาะ เฮ้อ ปลาทูหอม ไข่ต้ม มะเขือหน้าบ้านค่ะ ผักอีนูน ปลาทอด อาหารยุคนี้ค่ะ มาตำนำกันค่ะ ตำถาดของยาย khunthong ค่ะ แซ่บหลายเด้อ อุ้ย ลืมอีกอันนึงค่ะ โอ้ ผักหมค่ะ ผักหมที่ป๊อปอายมักกินค่ะ กินแล้วมีพลังค่ะ เยี่ยมทุกอย่างเลยค่ะ มาตำนำกันค่ะ ตำถาด